สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เราจะมาคุยจะมาพูดถึงการเมืองท้องถิ่นครับ ฟิลเคยเลือกตั้งท้องถิ่นใช่ไหม
ครับ เลือกครับอาจารย์
นี่ตั้งแต่เกิดมาเลือกตั้งครั้งแรกคือเลือกตั้งท้องถิ่น
ถูกต้อง
ระดับชาติยังไม่เคยเลือก
ไม่เคยเลือก
เลือกอะไรฮะ
เลือกนายกอบจครับ
อ๋อ
และอาจารย์นี่ผมสงสัยอยู่ว่า
อ่า
ทุกวันเนี่ย ที่หลังจากการที่ขึ้นเปลี่ยนรัฐบาลนะครับเราใช้คำว่าอย่างนั้น
อืม
การเมืองท้องถิ่นเนี่ยเขาถูกแช่แข็ง
อืม
คำถามนะอาจารย์หนึ่งทำไมมันต้องถูกแช่แข็ง
อืม
และจากการเห็นเนี่ยการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมีการแข่งขันกันสูง
<laughs> อ่า อ่า
ก่อนอาจารย์ไปตอบคำถามว่าทำไมถูกแช่แข็งอาจารย์ตอบคำถามอันนี้ก่อนก็ได้ว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันมีบทบาทมีอะไรบ้าง
อ่า อ่า มีลักษณะยังไง
ใช่
โอเค เอาตอบคำถามแรกดีกว่า
ตอบคำถามแรกก่อน
แช่แข็งนะครับ
แช่แข็งการเมืองท้องถิ่น
ก็คือการเมืองท้องถิ่นวันนี้ของไทยนี่ถูกแช่แข็งตรงที่ว่าการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดเสรีพอเสรีคนโน้นก็วิพากษ์คนนี้ก็สมัครคนนี้ก็วิจารณ์มีกระบวนการหาเสียงพอมีกระบวนการหาเสียงมันก็จะต้องพูดถึงว่าเราจะทำอะไรพูดถึงอดีตไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดกระบวนการ
อืม
ทำให้เกิดเป็นพื้นที่ของการคิดเห็นที่แตกต่างจากสถานการณ์ทางการเมืองได้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเรามีการรัฐประหารก็ต้องแช่แข็งไว้ก่อน
ทุกครั้งเลยเหรอ
อันนี้ไม
เวลามีรัฐบาลต้องทุกครั้ง
่แน่เฉพาะรอบนี้
ไม่แน่
เฉพาะรอบนี้
ใช่
นะ
อืมผม
เพราะว่าถ้าเปิดให้มีการเลือกตั้งที่ท้องถิ่นคำถามแล้วทำไมมีการเลือกตั้งระดับชาติ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือท้องถิ่นเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเหมือนรากแก้วมันเป็นรากฐานมันเป็นเหมือนกับเป็นต้นน้ำของประชาธิปไตยในระดับชาติด้วย ทำในท้องถิ่นได้ทำในระดับชาติไม่ได้ เพราะงั้นการเลือกตั้งแบบนี้ มันจะต้องชะลอไว้ก่อน อันนี้อธิบาย ตามความคิดความเข้าใจที่คสช.เขาทำนะ
ครับ
เพราะงั้นการแช่แข็งตรงนี้มันเป็นการแช่แข็งที่
อ่ะเดี๋ยว
อะไร ที่ไม่ให้เกิดเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่จะนำไปสู่ ของการ สร้าง ความวุ่นวายหรือการควบคุมไม่ได้
อืม
นะ
อาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์พูดถึงการเมืองชาติกับการเมืองถิ่นทีนี้
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นพอผมเห็นมุมเนี้ยผมอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งหน่อยว่าการเมืองชาติเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับการเมืองท้องถิ่นหรือว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ
คือจริงๆแล้วการเมืองชาตินี่ไปชุดหนึ่งเลยนะ
ชุดหนึ่ง
แบบหนึ่งความหมายก็แบบหนึ่งแตกต่างกันเลยนะแต่บ้านเรามาปนกันหมด ในหลักคิดทางทฤษฎีทางการปกครองท้องถิ่นแล้วเนี่ย
อืม
การเมืองท้องถิ่นกับการเมืองระดับชาติเนี่ยคนละเรื่องกัน
ครับ
การเมืองระดับชาติก็ต่อสู้เรื่องนโยบายระดับชาติกันไปว่าด้วยทำนโยบายต่างประเทศกว้างอ่ะ
กว้าง
แต่การเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นการเมืองอย่างแคบ เมื่อเป็นการเมืองอย่างแคบเวลาพูดการเมืองท้องถิ่นเนี่ย เขาจะพูดถึง2มิติแต่วันนี้คราวนี้ผมพูดมิติเดียวก็คือมิติเรื่องการสร้างผลผลิต
ครับ อืม
สร้างผลผลิตอย่างเช่นเราจะสร้างระบบน้ำอย่างไร เราจะสร้างคูระบายน้ำอย่างไรเราจะทำถนนอย่างไรเราจะทำสนามเด็กเล่นอย่างไงเราจะทำโบราณสถานอย่างไรเราจะบูรณะวัดมัสยิดอย่างไง เรื่องพวกนี้ การเมืองท้องถิ่นต้องทำ ทำได้ไม่มาก ทำได้ไม่กี่เรื่อง บริการสาธารณะของท้องถิ่นท้องถิ่นจะทำเลือกทำเอาเฉพาะที่ตัวเองมีความสามารถ ไม่ได้ทำได้ทุกเรื่อง แต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือไอ้เวลาเลือกทำเนี่ย ท้องถิ่นจะตัดสินใจทำอย่างใดสมมติทำอย่างนี้ทำนี้ทำนี้ทำนี้ใครเป็นคนตัดสินใจ
อืม
ความสำคัญของการเมืองท้องถิ่นก็คือว่าการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่ตัวกระทำหรือตัวละคร กี่ตัว
ครับ
อยู่ที่ไหน แล้วการตัดสินใจอันนั้นน่ะ ตัดสินใจบนฐานอะไร การตัดสินใจของท้องถิ่นไม่ได้อิสระนะครับ มันจะต้องอิงกับ อำนาจที่ระดับชาติส่งมาให้ความสัมพันธ์ระดับชาติว่าเขาให้มาขนาดไหน
อืม
อันที่หนึ่งเวลาตัดสินใจเนี่ยตัวละครในท้องถิ่นมีเยอะเพราะว่าจะทำสะพานเนี่ยมันสัมพันธ์กับบ้านของฟิลเนี่ย
ครับ
น้ำท่วม หรือน้ำแล้ง
ใช่
ใช่ไหมฮะจะทำ
ใช่ครับ
วันเวไม่วันเวเนี่ยมันสัมพันธ์กับบ้านฟิลนะถ้าทำวันเวในบ้านฟิลที่เคยอยู่ two way ขับรถเนี่ยนะ
ครับผม
เดือดร้อนไม่เดือดร้อน เพราะ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยหรือ stakeholder เนี่ยจำนวนเยอะ การตัดสินใจตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะเวลาพูดถึงการเมืองท้องถิ่นเนี่ย มันจึงเป็นการพูดถึงความเป็นอิสระ ในการตัดสินใจของตัวกระทำ แล้วไอ้ตัวกระทำเหล่านั้นแหละมันจะมีบทบาทมีอำนาจ และเขามีประโยชน์โดยตรง ท้องถิ่นเนี่ยเขาดูเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการเมืองท้องถิ่นเราจึงไม่พูดถึงการแข่งขัน
ครับ
แต่เราพูดถึง มิติของการตัดสินใจ วันนี้การเมืองไทยท้องถิ่นไทยเนี่ยหลงมากทำให้การเมืองท้องถิ่นไทยเนี่ยเหมือนกับระดับชาติเลยจะแข่งใครจะแข่งจะซื้อเสียงจะไม่ซื้อเสียงกันยังไงจนหลงประเด็นไปเลย
อืม
ดังนั้นการเมืองท้องถิ่นจึงสัมพันธ์กับการที่มีตัวกระทำทางการเมืองได้ตัดสินใจในการสร้างสิ่งที่ดีๆในท้องถิ่นของเขาครับท่านผู้ชมครับ